สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตติดกินนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยอาดี้นะครับก็จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการพร้อมทั้งที่จะมาเป็นเชฟด้วยนะครับผม แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะมีทางทีมงานนะครับได้ส่งโจทย์มาให้ของผมก็คือ นี่เลย กล่องสุ่มนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูเผื่อๆนะครับพร้อมหรือยัง 3 2 1แชร์นี่นะครับเป็นปลานิลตัดแต่งแช่เย็นของ CP นะครับผมโอ้โหทั้งขอบเกล็ดควักไส้ตัดเหงือกมาเรียบร้อยเลยครับ พี่แต้มครับพี่แต้มที่จะทำอะไรนะวันนี้
ปลานิลทอดราดพริกค่ะ
ปลานิลทอดราดพริกโอเค ได้ครับมาเดี๋ยวที่จะมาทำกันแค่ฉีกซองนะครับผมแล้วก็ตั้งตัวปลาได้เลยนี่นะปลาก็แกะง่ายมากเลย โอ้ความสดความเรียว นี่เลยครับ มา ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวดี้จะขอเปลี่ยนเสกเวทมนต์ก่อนนะครับจะให้เป็นปลาทอดทันทีนะครับผมอ่ะ3 2 1ไปมาแล้วครับผมนี่เป็นไงปลาทอดนะครับเป็นปลานิลที่น่ากินมากๆเลยใช่ไหมล่ะมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกับข้าวกันนะครับ ขั้นแรกนะครับก็เปิดเตาแก๊สก่อน ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดนะครับผม
ใส่ได้เลย
เดี๋ยวมาแล้ว ใส่เลยนะครับ
วางเทต่ำๆจะได้ไม่น้ำมันกระเด็นใส่เรา
อ๋อได้ครับพี่
พริกตามด้วยพริกเลย
ตามด้วยพริกเลยนะครับ เทต่ำๆนะครับพี่แต้มบอกว่าเทต่ำๆมา เดี๋ยวลอง หลังจากผัดหอมเจียวแล้วก็ใส่พริกเข้าไปนะครับผม
ผัดกระเทียม
ผั ดกระเทียมนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับผมผัดประมาณกี่นาทีได้ครับ
ผัดพอให้มันกระเทียมกับพริกสุก
ได้เลยครับ มา
กระเทียมสุกก็ปรุงได้เลย
<laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาอันนี้นะครับน้ำตาลนะครับผม2ช้อนโต๊ะนะครับผมจะใส่ลงไปได้เลยนะครับ ผัดไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือน้ำมันหอยนะครับผม2ช้อนชาเช่นเดียวกันนะครับ
โต๊ะ
ขอโทษครับ2ช้อนโต๊ะครับผมมาเดี๋ยวผมจะมาลองใส่กัน ท่านผู้ชมครับมันน่ากินมากๆเลย ใส่เข้าไปปุ๊บ ผัดผัดผัดนะครับ อันนี้เราจะมาทำซอสราดพริกกันนะครับผม ต่อไป นี่น้ำปลานะครับผม2ถ้วยตวงเช่นเดียวกันนะครับ
2ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ
เอา 2ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ
สมกับเป็นเชฟมือใหม่
<laughs> ดูก็รู้เลยว่าเป็นเชฟมือใหม่ เดี๋ยวผมจะมาราดเลยนะครับ นี่ พี่แต้มถึงจะเป็นเชฟมือใหม่เนี่ยแต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราใช้ปลานิลตัดแต่งแช่เย็นของ CP นะ พี่แต้มก็คือแบบว่ามันจะทำให้คนไม่เก่งอย่างผมก็สามารถทำอาหารได้เป็นไง
ทำอร่อยได้ว่างั้น
ใช่ทำได้ทุกอย่างเลยพี่แต้ม
อร่อยได้เพราะปลา
ใช่ครับผม มีขายแล้วนะครับที่โลตัสทุกสาขาอย่าลืมไปซื้อกันนะ มา มาต่อไปก็ใส่ใบมะกรูดนะครับผมใส่ลงไปใช่ใบมะกรูดใช่ไหมพี่แต้มใช่เนาะโอเค
ใช่ครับ ใส่พริกตามพริกเลย
ผมว่าท่านผู้ชมในนี้เชื่อแล้วว่าผมทำอาหารไม่เป็น <laughs> นี่เลย ใส่พริกนะครับใส่ใบมะกรูดเข้าไปหลังจากนั้นก็ใส่ใบโหระพาเข้าไปนะครับมาใส่เข้าไปเลย ผัดให้โหระพาสุกเลยนะครับ
ถ้ามันไม่สุกเดี๋ยวเรามันจะดำ
อ๋อ ได้ไหมพี่แต้มได้เนาะ
ได้แล้วครับได้ละ
ได้แล้วเนาะ
ปิดแก๊สได้เลย
ได้แล้วนี่นะครับผม ซอสปลาราดพริกน่ากินมากๆเลยครับ กลิ่นหอมมากเลย ที่สุด หลังจากนั้นก็ นำมาราด เลยนะครับผมนำมาราดใส่ปลาเลยนะครับ ปึ๊บ น่ากินไหมครับท่านผู้ชม
สำหรับมือใหม่ใช้ได้
สำหรับมือใหม่ใช้ได้เนาะพี่เนาะ <laughs> เสร็จแล้ว ครับผม และในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์จากทาง CP มากๆเลยนะครับที่ส่งปลานิลตัดแต่งแช่เย็นมาให้ผมได้ทำอาหารกันนะครับบอกเลยว่าน่ากินมากๆเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยวางจำหน่ายแล้วนะครับผมที่โลตัสทุกสาขาทั่วประเทศใกล้ๆบ้านไปซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมไปพบกันใหม่กับเมนูหน้าจะเป็นอะไรกันไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ